สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันหยุดหนึ่งวันนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกัน ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามคนขับรถ
ไปโรบินสัน
เมื่อคืนไม่สบาย เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ขอบคุณมากที่ดูแล ซาบซึ้งซาบซึ้ง เดี๋ยวไปถามคุณ Taw กันนะคะ ว่าเรากำลังจะไปไหนกัน
ซาบซึ้งเลยทะเลาะกันอยู่แล้ววะ
กาวทะเลาะเรื่อง
ตัวเองนั่นแหละว่าเขาขับรถไม่ดี ซาบซึ้งเอามาซาบซึ้ง
จะไปไหนกันคะ
อ๋อ เรากำลังจะไปโรบินสันจันทบุรีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อคืนนี้ตีรถจากกรุงเทพมาสามสี่ชั่วโมงมาจันทบุรีครับ ผมอุตส่าห์ขับรถให้นะ คุณ Meaw ไม่สบาย ดูอีกแน่ อืมหาว่าเราขับรถไม่ดี ยังงอนอยู่ถึงตอนนี้นะ เอาละครับมันผ่านไปแล้ว คิดว่าเธอเป็นห่วงกันแล้วกัน ตอนนี้เราจะไปโรบินสันจันทบุรีครับ ไปดูหนังกันเรื่องอุโมงค์ผาเมือง เห็นเขาบอกว่าเป็นหนังดีเรื่องหนึ่ง หนังไทยเรื่องหนึ่งที่คนไทยไม่ควรพลาด ยังไงก็ลองไปชมกันละกัน
คิดว่าจะสนุกไหม
คิดว่าจะสนุกไหม ผมว่าอยู่ที่มุมมองคนนะการดูหนังอะนะ บางคนเราก็ฟังไม่ได้ว่า เอ้ยเขาอาจจะไม่ใช่สไตล์เขา สไตล์เราชอบดูหรือเปล่า ก็ก็ลองลองดูกันเอง แล้วก็มีแผนเหมือนที่ Meaw คุณ Meaw บอกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี ใช่ไหม
วงเล็บอีกแล้ว
เค เอฟ ซี วงเล็บอีกแล้ว เพิ่งกินไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ามันไม่หนำใจก็เลยจัดซะอีกรอบ ยังไงวันนี้ก็เป็นวันหยุดหนึ่งวันครับ
ตอนเย็นตอนเย็น
อ่า ตอนเย็นมีกิจกรรมด้วย เราจะไปตีแบดมินตันกัน นะ แล้วก็ติดตามดูแล้วกันว่าคุณ Meaw ตีแบดมินตันเป็นยังไงบ้าง เก่งมากครับท่านผู้ชม
โอเคค่ะ